สวัสดีเจ้า วันนี้ป้านอมจะพาเพื่อนๆพี่น้องมาดูของที่ป้านอมจะเตรียมไปวัดนะเจ้า อ่า เนื่องด้วยวันพุธนี่นะเจ้า เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ คืนสิบห้าค่ำ เดือนสิบเนาะ ซึ่งเป็นวันพระใหญ่เจ้า วันพระใหญ่ศีลใหญ่เนาะ ประเพณีทางเหนือถือกันมาแบบนั้นนะเจ้า เป็นวัน สิบสองเป็งอีน้อ ป้าก็ได้เตรียมข้าวของนะเจ้า เอาไปวัดเนาะ เพื่อที่จะ อุทิศส่วนกุศลเนาะ หรือว่าตานไปหาผู้ล่วงลับนะเจ้า ผู้ล่วงลับไปแล้ว ของที่ป้านอมเตรียมก็จะมีอยู่ห้าหกเจ้าเจ้า ห้าหกท่านที่เปิ้นได้ล่วงลับไปเนาะ ของที่เตรียมจะใส่ บาตรหรือว่าเอาทานนั่นน่ะเจ้า ก็มีของกินทั่วไปนะเจ้า มีน้ำดื่มเนาะ มีพวกข้าวสารอาหารแห้งนะเจ้า ขนมนมเนยเนาะ มีที่ป้านอมเตรียมก็มีผลไม้เจ้า มาม่า นม ขนม เจ้า หกถุง ก็เป็นหกชุดนะเจ้า เหมือนกันหมดทุกถุงเลยเนาะ เหมือนอย่างแตะกอนเปิ้นจะจ่ายแบบใส่ เอ่อ เป็นถาดนะเจ้า หรือว่าขันโตกเนาะ แต่สมัยนี้ เอ่อ เปลี่ยนไป เพื่อความสะดวกสบายนะเจ้า ทำเป็นชุดไปเลยเนาะ ทีนี้มาดูในขันนะเจ้า ที่ป้านอมเตรียมจะใส่บาตรก็มี ข้าวสาร มี ข้าวเหนียวนะเจ้า ข้าวเหนียวนึ่งสุกเนาะ มีดอกไม้ธูปเทียน ปลากระป๋อง นม น้ำเจ้า อันนี้ก็คือ น้ำกับขันเนาะ ขันใบเล็กๆป้านอมได้เตรียมไว้นะเจ้า เตรียมไว้เป็นชุดกรวดน้ำนะเจ้า บ้านป้านอมเรียกว่าหยาดน้ำอีน้อ วันนี้เตรียมไว้ก่อนเนาะคืนนี้เตรียมไว้ก่อน เดี๋ยววันพุธป้าก็จะตื่นเจ้านะเจ้ามานึ่งข้าวเหนียว อ่านึ่งข้าวเหนียวเอาใส่ ทีละถุงนะเจ้าเป็นถุงเป็นถุงไปเนาะ หกถุงหกชุด อันนี้กระติบนี่เตรียมไว้นะเจ้ากลัวลืมเนาะ แล้วก็จะมี กับข้าวนะเจ้า ใส่บาตรตัว ผลไม้ก็เจ้า อันนี้เป็น ใบเตยเนาะ ลูกสาวเจ้า ลูกสะใภ้เนาะเปิ่นได้พับเป็นดอกไว้ให้ป้าเนาะ แล้วก็ดอกไม้สดก็จะเก็บวันพรุ่งเนี่ยเจ้าพรุ่งนี้ตอนเจ้าเนาะ จะได้บ่เฉาบ่เหี่ยวเนาะเอาสดๆไป กราบไหว้บูชาพระตัวนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็น ของห้องว่าสวยเนาะสวยเตียนเนาะสวยถูกเทียนเนาะ มีดอกไม้ใส่แล้วก็มี ถูกสองเล่มเจ้า ใส่ ใส่เป็นชุดแบบนี้เนาะ ใส่แต่ละถุงเจ้านี่ใส่ไป อ่าป้าขอจบคลิปตัวอีกก่อนนะเจ้าเดี๋ยวเตรียม ของอีกหนึ่งอย่างสองอย่างเนาะ มันบอกค่อยครบเตือนเนาะ เดี๋ยวถ้าจะได้ปะกันใหม่เนาะวันพรุ่งนี้ถ้าบ่ได้ทำคลิปมาให้พี่น้องดู มันมีอุปสรรคหลายอย่างเนาะก็บ่เป็นอย่างนะเจ้าวันนี้มาดูคร่าวๆว่าป้าเตรียมของ อะหยังพ้องที่จะไปวัดนะเจ้า อ่าแล้วปะกันใหม่นะเจ้า สวัสดีเจ้า